สวัสดีครับผมก็อย่างที่เห็นนะ Space Marine 2 อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะ Space Marine 2 บ่อยหน่อยนะกำลังติดเลยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะพามาดูบิวของผมเองนะ กับ class Assault นั่นเอง ซึ่งก็เป็น class main ของผมเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็สำหรับใครที่ กำลังจะเล่น class นี้หรือว่า เขาเรียกยังไงเล่น class นี้อยู่แล้ว แล้วก็อยากจะ ได้แนวทางว่าเอ้ยอัพอะไรยังไงใช้อาวุธอะไรยังไงก็ลองดูได้นะ เป็นแนวทางนะครับผม ก็ เริ่มต้นด้วยอาวุธก่อนอาวุธเราก็จะใช้เป็นHeavy Bolter Pistol นะ หรือก็คือปืนพก Bolter หนัก กับ ค้อนนะครับ ในบิวนี้ผมใช้เป็นค้อนนะ ก็ ดูอาวุธก่อนเลย ปืนพกเนี่ยผมยังอัพไม่เต็มนะ ก็คือขาด3แต้ม แต่ว่านะตอนนี้ก็ใช้ได้แล้ว หลักๆเนี่ยเราจะใช้ปืนตัวนี้นะ เป็น ขั้นสุดท้ายเป็นอัลฟานะ เป็นปืนระดับ relic ขั้น ที่ เป็นอัลฟาเพราะว่ากระสุนมันเยอะครับ เหตุผลแค่นั้นเลยกระสุนมันเยอะ คือเราไม่ได้คาดหวัง damage จากปืนพกขนาดนั้นอยู่แล้วนะ แต่ว่า กระสุนเยอะๆก็ดีกว่า เพื่อที่เราจะได้เคลียร์มอนตัวเล็ก หรือว่ายิงมอนที่เราไม่สามารถเข้าไปตีประชิดใส่มันได้นะ พวก บอสที่มันบินอยู่หรืออะไรก็ตามนะ ก็ใช้ เป็นตัวนี้ เพื่อที่จะได้มีกระสุนเยอะๆ เพราะว่ากระสุนมันจาก 8 นัดเป็น 14 นัดเนี่ยมันห่างกัน 6 นัดเลยนะ แถมกระสุนสำรองเนี่ยก็ได้เพิ่มอีก 60 นัด จาก 80 เป็น 140 ผมว่ามันค่อนข้างคุ้มนะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมากังวลเรื่องยิงไปกระสุนหมด ถึงแม้เนี่ย ตัวเบต้าเนี่ยมันจะมี damage ที่มากกว่า แต่ผมมองว่า damage มันก็ไม่ได้คุ้มมากเท่ากับ กระสุนที่เพิ่มมานะครับ มาดูที่อัพกันบ้าง ที่อัพนะผมจะอัพเป็นแบบนี้ก็คือเพิ่ม damage 10%กับศัตรูระดับ Terminus นะ ที่อัพมาแถวล่างเนี่ยเพราะว่าผมมองว่าข้างบนเนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะกับการยิงแล้วทำให้อัตรากระจายมันลดลงนะผมมองว่ายังไงถ้าเราเล็งยิงดีๆยังไงมันก็โดนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกที่จะเอา damage ดีกว่านะ ต่อมามันก็จะเป็น อันนี้ ซึ่งอันเนี้ยก็คือถ้าเราฆ่าศัตรูระดับ major ขึ้นไปอ่ะ ด้วยอาวุธระยะประชิดเนี่ยเราจะสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้น 25% เป็นเวลา 5 วิ จริงๆอันนี้ค่อนข้าง work ครับ เพราะว่า มันทำให้เรายิงแรงขึ้นด้วยนะ ถึงแม้จะอยู่แค่ 5 วิ แต่ว่า เรา ฟาดแป๊บๆศัตรูมันก็ตายแล้วนะศัตรูตัวเล็กอะครับ เราก็ใช้ปืนเคลียร์มอนได้เนาะ เราก็ใช้ปืนเคลียร์มอนได้ ต่อมา ศัตรูที่อยู่ไม่ห่างไม่เกิน15เมตรนะก็จะโดน damage แรงขึ้น10 เปอร์อันนี้ก็ ดีครับใช้งานง่ายก็แค่เข้าไปอยู่ในระยะ15เมตรแล้วก็เข้าไปยิงมันมันก็จะโดน damage แรงขึ้นแล้ว นะ ก็พยายามอยู่ให้ไม่ห่างจากศัตรูเกินไปนะเพื่อที่จะได้ damage เต็มๆนะครับเวลายิง ต่อมาผมก็จะอัพขึ้นข้างบนนะไม่ได้อัพไปข้างหน้าเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมันลดแรงสะท้อนของปืนมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ นะ อัพขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันได้เป็นการ กระจายลดลงก็จริงแต่ว่ามันเป็นแค่ทางผ่านนะครับเราไม่ได้อยากจะใช้ตัวนี้ จริงๆคือผมอยากจะได้อันนี้ นะ จริงๆอันนี้มีประโยชน์นะก็คือกระสุนแต่ละนัดเนี่ยจะทะลุเพิ่ม1เป้าหมายก็คือเรายิง1ตัวเนี่ยโดนตัวข้างหลังด้วย ซึ่งมันดีมากครับเพราะว่าปืนพกเราเนี่ยอย่างที่บอกแล้วกระสุนเราไม่ได้เยอะมากแต่ว่าพอเราอัพมา เราใช้ปืนเนี่ยที่มีกระสุน14นัดเนี่ยมันก็โอเคอยู่แต่ถ้าเรายิงนัดเดียวแล้วโดนศัตรู2ตัวเลยเนี่ยก็มีประโยชน์ครับมันจะทำให้เราเคลียร์มอนตัวเล็กได้เร็วขึ้นนะ หรือว่ามอนตัวใหญ่ยืนซ้อนกันก็ได้นะยิงโดนทียิงนัดเดียวโดน2ตัวยังไงก็ดีครับ มันทะลุโดนนะ ก็จะอัพเป็นอันนี้นะเพราะว่า เราก็จะไปต่ออันนี้ก็คือเวลาเราใช้ปืนพิฆาตหรือก็คือ finisher ปืนใช้ปืน finish มันจะเติมกระสุนให้กับปืนเราทันทีก็คือถ้าปืนเราไม่มีกระสุนแบบ1นัดหรือเรายิงไปบ้างแล้วเนี้ย แล้วเราใช้ปืน finish ศัตรู เราก็จะได้กระสุนมันจะเติมกระสุนให้เลยนะค่อนข้างดีครับค่อนข้างดี เวลาโจรตัวไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนกระสุนนะครับได้ยิงได้รัวๆต่อมาก็จะเป็นนักล่าเข้าหัว นะครับ Headshot ก็คือยิงหัวแรงขึ้นแหละ 10% ง่ายๆเลยครับอันนี้ก็ตรงตัวเนาะยิงหัวแรงขึ้น 10% จริงๆคือผมยังขาดอีก3แต้ม แต้มที่อยากได้ที่อยากจะอัพมานะก็จะมีอันนี้ครับก็คือจะเพิ่ม แม็กขึ้นอีก 15% เนาะอันนี้1อันที่อยากจะอัพ แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็คืออัพเพิ่ม Headshot ไปอีก ก็ ทำให้ Headshot แรงขึ้น 20 เปอร์นะอันนี้10อันนี้10 20เนาะแล้วก็อัพลงมาอันนี้ ให้เพิ่ม max เนาะก็จะใช้ไปแล้ว2แต้ม ก็เหลืออีก1แต้มนะ1แต้มก็น่าจะอัพเป็นอันนี้ครับก็คือเวลาเราเลือดน้อยเนี่ยเราจะยิงแรงขึ้นไปอีกนะเพราะมันไม่มีอะไรให้อัพแล้วหรือจะมาอัพเพิ่ม กระสุนอีก ก็ผมมองว่ามันน่าจะเยอะเกินไปนะก็เลย อยากจะอัพอันนี้ นะก็ประมาณนี้นะกับปืนพก โอ้อันนี้แค่ปืนพกอันเนี้ย อันนี้แค่ปืนพกอันเดียวนะต่อมาที่ค้อน ค้อนก็จะเลือกเป็นแบบ beta เนาะ คืออัลฟาเนี่ย ตีโดนหลายตัวก็จริง แต่ว่า ตัว beta เนี่ยมันดีตรงที่ มัน parry ง่าย คือบอกก่อนว่า build ที่ผมเล่นเนี่ย มันเป็น build สาย parry นะครับ ก็คือ build มัน parry ง่าย นั่นเอง ผมต้องการที่จะ parry รัวๆ parry ให้ง่ายๆนะ กดรัวๆ กด parry รัวๆ ก็แบบว่า parry ติดอะไรประมาณนี้ นะครับ ส่วนแกมมาจริงๆแกมมาเป็นอันที่ดีอยู่เหมือนกัน เพราะว่าแกมมาเนี่ย แรง ให้ damage ที่เยอะแล้วก็ตีเร็วด้วย ตีโดนหลายตัวด้วย แต่ มัน parry ไม่ได้มันเป็นการบล็อก เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลย ไม่ตรงสายนะ ถ้าเกิดจะอยากใช้แกมมาเนี่ยก็ต้องไปเล่นสายที่แบบเป็นเน้น damage อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมมองว่าค้อนน่ะมันไม่ได้ทำ damage ได้เยอะขนาดนั้นครับ เพราะว่ามันตีช้า นอกเสียจากว่าเราจะเล่นเป็นสาย แกมมาเพื่อเอา damage ไปตีบอสอะไรเงี้ย ชาร์จตีบอสอ่ะก็อาจจะคุ้มอยู่นะครับ แต่ผมเลือกเป็น beta เพราะว่ามันเอาตัวรอดได้ง่าย มัน parry ง่าย มันก็ยิ่งเอาตัวรอดได้ง่ายนะครับ skill อันนี้ค้อนผมครบแล้วแต้มครบแล้ว นะ ก็เลือกเป็น สร้างความเสียหายระยะประชิดเพิ่มขึ้น 5% นะครับ เพราะว่าอันข้างบนเนี่ยมันจะต้องมีเกราะ ถ้าเกราะเราเต็ม เราจะสร้างความเสียหายประชิดเพิ่ม 10% จริงๆมันก็ดีนะ แต่ว่าผมมองว่าให้มัน damage มันเพิ่มตลอดเวลาดีกว่านะ เพราะว่าบางครั้งตัวเราก็ไม่เหลือเกราะนะ ใครเล่นก็จะรู้นะว่ามันเกราะมันไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลานะ ต่อมา skill นี้เป็น skill ที่โอเคนะ ก็คือทำให้ ชาร์จตี ก็คือถ้า after shock ของค้อนชาร์จตีอ่ะ มันชาร์จเร็วขึ้น 30 เปอร์นะ ซึ่งก็อาจจะก็มันดีครับ เอาดีดีมีกว่าดีต้องบอกว่าดีอยู่ มีดีกว่าไม่มี มีดีกว่าไม่มี เพราะว่าถึงมันจะเร็วขึ้น 30 เปอร์แล้วมันก็ยังช้าอยู่ดี แต่ว่ามันก็เร็วกว่าเดิมมาแหละมันก็เร็วกว่าเดิมอ่ะ ต่อมา ก็จะอัพเป็นอันนี้สร้างความเสียหายประชิดเพิ่มขึ้น 5 เปอร์เนาะ ผมจะอัพเป็นอันนี้เพิ่มขึ้น 5 เปอร์ก็ตรงๆเพิ่ม damage นะ แล้วก็จะอัพตรงไปเลยนะ อันเนี้ยไอแต้มเนี้ยจะอัพสุดท้ายเลยครับ ไอเพิ่ม damage เนี่ย อันเนี้ยอัพสุดท้ายเลย จะอัพตรงมาก่อน ก็คือ จะทำให้ท่าฟาดพื้นเนี่ยแรงขึ้น 50 เปอร์ ซึ่งไอท่าฟาดพื้นเนี่ยไม่ใช่ท่าบินนะ ไม่ใช่ท่า skill ของ ต้องบอกว่าอะไร ไม่ใช่ท่า skill ของ Assault นะ เป็นท่าที่เวลาเราตีธรรมดาแล้วเรากดค้างอ่ะ กดตีค้างอ่ะ มันจะฟาดพื้นอ่ะ มันคืออันนี้แหละ มันทำให้ท่านั้นแรงขึ้น 50 เปอร์ ก็ใช้เคลียร์มอน ใช้กำจัดมอน มอนตัวใหญ่อ่ะมอน elite อ่ะพวก Tyranid ระดับ warrior ขึ้นไปอ่ะก็จะง่ายขึ้นหน่อยเพราะตีแล้วมันก็สะดุดมันกระตุกด้วย อันนี้ดีท่านี้ดีเพราะว่าได้ damage เพิ่ม และอันนี้ก็จะทำให้ท่าฟาดพื้นเนี่ยที่พูดถึงไปเนี่ยมันกดได้อีกรอบหนึ่งก็คือพอเราตีธรรมดาแล้วเรากดฟาด ตูมแล้วเรากดฟาดอีกรอบหนึ่งมันก็จะฟาดแบบว่าเป็นท่าฟาดพื้นสองทีนะ ก็ช่วยทำ damage ได้อันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน ต่อมาก็เพิ่ม damage นะตรงๆ แล้วก็อันนี้ก็คือมีเกราะอยู่ก็จะได้ damage เพิ่ม10 เปอร์เนาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอันนี้ ก็คือถ้าเกิดเราโจมตีด้วย combo ปกติอะ combo เบาอะเรากด combo รัวๆไม่ได้กดท่าอะไรอะนะ เราจะทำให้เราเนี่ยโดน damage พวกจาก ระยะไกลอะพวกปืนทั้งหลายที่ยิงเรามาเนี่ย เราจะโดนเบาลง15 เปอร์นะก็ค่อนข้างดีเลยช่วยได้เยอะช่วยให้รอดชีวิตนะท่านี้ช่วยให้รอดชีวิต ที่เหลือก็คืออันนี้ทำให้ตีศัตรูฝ่าย Chaos แรงขึ้น10 เปอร์ส่วนอันนี้ก็ทำให้ตีศัตรูฝ่าย Tyranid เพิ่มขึ้น10 เปอร์นะ แล้วก็มาอัพอันนี้สร้างความเสียหายประชิดเพิ่ม 5% ก็แค่นี้ ส่วนระดับสุดท้ายเนี่ยทำไมถึงไม่อัพเพราะผมมองว่ามันใช้งานยากอย่าง skill เนี้ยมันเหมือนจะดีนะถ้าเกิดเราชาร์จ After Shock เต็มแล้วเราฟาดไปเราจะได้เกราะคืนเนี่ยแต่ว่าเวลาใช้จริงๆแล้วดูไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ และไอ้พวก skill ข้างหลังเนี่ยมันก็เป็นเพิ่ม damage กับ ประเภทของศัตรู จริงๆอันเนี้ยดูดีนะครับหัวค้อนกระแทกสร้าง damage เพิ่มเนี่ย อันเนี้ยจริงๆอันนี้โอเคอยู่นะ มันจะเป็นท่าที่เราวิ่งมาตีอ่ะแล้วมันก็จะเอาค้อนแทงอ่ะอันนี้ท่าอันเนี้ย แต่ว่าท่านั้นมันไม่ได้แรงขนาดนั้นอ่ะก็เลยไม่ได้นี่ แต่ว่าถือเป็น skill ที่ดีนะถือเป็น อันที่น่าอัพอยู่ ส่วนนี้ก็ เพิ่ม damage กับศัตรูระดับ minor นะ แล้วก็อันนี้ After Shock หมุนเพิ่มอีกหนึ่งรอบ ก็คือเวลาเราใช้ After Shock แล้วมันจะฟาด2ทีนั่นแหละ ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เพราะ After Shock มันชาร์จนานเนาะ ถ้าอยากให้แรงก็ต้องชาร์จนานยิ่งต้องชาร์จนานๆอ่ะค้อนก็ประมาณนี้นะ อัพประมาณนี้ หรือใครสงสัยก็คอมเมนต์พิมพ์พูดคุยหรือพิมพ์ถามกันได้นะ จะได้รู้ว่าแต่ละคนเขาอัพกันยังไงผมอัพประมาณนี้นะ ของผมเนี่ยอัพประมาณนี้ อ่ะมาดูที่ perk หลักของ class กันว่าผมอัพอะไรไปบ้างเนาะ นี่ก็อย่างที่เห็นนะ อ่ะ skill แรกเนี่ยอย่างที่บอกว่าผมเนี่ยเน้นเป็นสาย parry นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา parry เนี่ยเราก็จะได้ finish ด้วยปืนนะก็คือภาษาไทยเนี่ยเขาใช้คำว่าปืนพิฆาตเราก็จะใช้ปืนพิฆาตยิง ซึ่งเวลาเรายิงพวก หลักๆเนี่ยผมจะชอบสู้กับ Tyranid นะเวลาผมยิง Tyranid ระดับ Warrior ขึ้นไปอ่ะนัดเดียวมันไม่ตายครับ ซึ่งถ้าปกติแล้วเรายิงศัตรูมันไม่ตายเนี่ยเราก็จะไม่ได้เกราะถูกไหมแต่ด้วย skill เนี่ยมันจะทำให้เวลาเรายิงอ่ะแล้วเราได้เกราะด้วยซึ่งถ้า Tyranid Warrior อ่ะเวลาเรายิงไปปุ๊บมันไม่ตายใช่ไหมเราได้เกราะหนึ่งใช่ไหมแล้วมันก็จะให้ยิงซ้ำอีกเราก็ยิงซ้ำตุ้มก็คือเรายิง2ครั้งก็เท่ากับว่าเราได้เกราะ2เกราะเลยนะ ค่อนข้างคุ้มมากๆค่อนข้างคุ้มมากๆ skill นี้ทำให้เอาชีวิตรอดได้ง่ายคือจริงๆ skill แถวแรกค่อนข้างดีนะครับ ก็เลือกใช้ตามอัธยาศัยอย่างอันเนี้ยก็คือชาร์จ skill แบบการโจมตีประเภทชาร์จแรงขึ้นก็ดีนะถ้าอยากเล่นสายชาร์จหรือว่า skill นี้ก็ที่ทำให้ท่าพุ่งโจมตีเนี่ยแรงขึ้นอันนี้ก็ดี แต่ผมมองว่าอันเนี้ยมันทำให้เรารอดชีวิตง่ายนะเวลาเล่นโหมดยากเนี่ย เกราะมันไม่ได้แบบเติมได้รัวๆแล้วศัตรูมันเยอะอะไรเงี้ยผมก็อยากจะเติมเกราะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้เติมเกราะให้เร็วที่สุดนะ ก็ parry เวลาเรา parry สำเร็จ หรือว่าเราใช้ท่า ชาร์จเราใช้ท่าฟาดพื้นแล้วศัตรูมันกระเด็นเนี่ยจนเราสามารถที่จะ finish มันด้วยปืนใช้ปืนพิฆาตยิงมันได้เราก็จะได้เกราะคืนด้วยต่อให้เรายิงมันไม่ตายก็ตามนะ เพราะฉะนั้นต่อมาเราก็เลยอัพ ทำให้ปืนพกของเราแรงขึ้นก็คือ class Assault อ่ะมันไม่มีปืนหลักอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปืนพกเนี่ยก็คือเป็นปืนอย่างเดียวเลยที่ class นี้มีเวลาเราเจอศัตรูที่เราไม่สามารถเข้าไปโจมตีด้วย melee ได้เนี่ย ก็คือปืนเนี่ยเป็นที่พึ่งอย่างเดียวของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเราก็เลยต้องอัพให้ปืนมันแรง skill อื่นผมมองว่าไม่ค่อยดีด้วยแหละสอง skill เนี่ยดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะสำหรับผมอ่ะ ผมก็เลยมองว่าปืนทำให้ปืนพกแรงๆไว้ ช่วยในการ ต้องบอกว่าช่วยเพื่อนในการเคลียร์ มอนที่มันบินอยู่หรือมอนที่อยู่ไกลอะไรเงี้ยช่วยยิงช่วยเพื่อนหรือว่า เวลามันกำลังจะตะโกนเรียกกำลังเสริมก็ใช้ปืนเนี่ยยิงสกัดมันอะไรเงี้ย ก็มีประโยชน์นะครับ คือเราไม่ได้หวังพึ่ง damage ของปืนพกมากขนาดนั้นแต่ว่าถ้าปืนพกแรงเนี่ยมันก็ช่วยทำ damage ได้ช่วยสกัดหลายๆจุดได้เนาะช่วยเคลียร์มอนได้นะครับ อ่ะ ต่อมาแถวต่อมา แถวต่อมาผมเลือกอัพเป็นอันนี้เพราะว่ามันเพิ่ม damage 15 เปอร์กับศัตรูระดับ major กับ Extremis นะ ก็ตรงๆตีมอนระดับ Elite แรงขึ้น ง่ายๆเลย จริงๆ ต้องบอกว่าอันเนี้ยก็ดีนะ skill นี้ก็ดีนะครับ ก็คือถ้าศัตรูเนี่ยโดนโจมตีระยะประชิดเนี่ยศัตรูจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% 3 วิ ซึ่งมันไม่มี cooldown ถ้าเราใช้อาวุธตีประชิดที่มันเร็วๆ อย่าง chain sword หรือว่าหมัดอย่างเงี้ย ผมคิดว่า skill นี้น่าอัพอยู่นะแต่เพราะว่าใน build นี้เราเล่นหมัดเนาะแล้วเราก็เล่นเป็นสาย parry ด้วย เอ้ยเราเล่นค้อนต้องพูดผิด ใน build นี้เราเล่นค้อนค้อนเนี่ยมันตีช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตีแล้วได้ damage เลยอ่ะมันก็จะง่ายกว่าเนาะก็เลยเลือกอัพเป็น skill นี้นะครับ อ่ะใน skill ทีมจริงๆ skill ทีมเนี่ยมีประโยชน์ทุกอันแล้วแต่สถานการณ์skill แรกเนี่ยมันทำให้ re skill เร็วขึ้นทั้งทีม10 เปอร์ skill นี้ดีช่วงแรกๆก็ใช้กันหมดแหละเพราะว่าบังคับใช้นะส่วน skill นี้จะทำให้เราตีบอสแรงขึ้นนะเพราะว่าเป็นทำให้สร้าง damage กับศัตรูระดับ Terminus นะ 20 เปอร์แต่เป็น skill ที่ดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็น build สายเคลียร์บอสเลยอ่ะผมว่า skill นี้เป็น skill ที่ดี แต่ว่าด้วยความที่ผมเล่นสายเป็น parry แล้วก็ต้องใช้ finish ด้วยปืนนะก็เลยอัพอันนี้ เพราะว่ามันจะทำให้ปืนพิฆาตเราเนี่ยแรงขึ้น 50 เปอร์ซึ่งมันก็แรงขึ้นทั้งตี้นะก็ทางปาร์ตี้ก็จะได้รับอานิสงส์ของ skill นี้ไปด้วยนะครับผมเพราะว่าด้วยเราด้วยสายของเราอะนะสาย parry ผมจะเล่นเป็นสาย parry นะครับ แล้วก็ finish เอาปืนโจโจอย่างเดียวอ่ะต่อมา ก็อัพเป็น skill นี้นะครับทำไมถึงอัพเป็น skill นี้ก็คือ skill เนี่ยเวลาเราบินขึ้นไปแล้วใช้อาวุธฟาดลงมานะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่กระเด็น10วิ ซึ่งมันดีมากครับ มันดีมาก skill นี้ดีมากเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบว่าสามารถที่จะแบบฟาดลงไปแล้วก็บินต่อได้หรือว่าแบบว่า dash ออกมากลิ้งออกมาอะไรเงี้ยเอาชีวิตรอดได้ไม่ใช่ไม่งั้นเราเวลาเราพุ่งไปอยู่ในดงศัตรูแล้วก็โดนศัตรูแบบตีตีตีกระตุกกระตุกอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะควบคุมตัวละครได้10วิเพื่อให้เราเอาชีวิตรอดออกมาจากที่ที่เราพุ่งไปนะเพราะฉะนั้น skill เนี้ยดีจริงๆ skill อื่นก็ดีนะครับเนี่ยทำให้ท่าทุบแรงขึ้น10 เปอร์หรือว่าอันเนี้ยทำให้ท่าทุบแรงขึ้นโคตรๆนะแต่รัศมีมันจะแคบลงซึ่งเราจะไม่ต้องการให้รัศมีแคบลงนะครับ เพราะว่ามันส่งผลกับ skill ต่อไปที่เราเลือกอัพก็คือ skill นี้ เพราะว่า skill เนี้ยจะทำให้เวลาเราฆ่าด้วยท่าทุบเนี่ยมันจะฟื้นฟู jump pack ให้เรา10 เปอร์ต่อ1ตัวนะครับ ถ้าเราฆ่าศัตรูเยอะๆอ่ะมันได้คืนเต็มหลอดเลยอ่ะเวลาแบบสู้กับ horde สู้กับอะไรเงี้ยมันจะง่ายขึ้นสบายขึ้นเอาตัวรอดได้มากขึ้นนะครับ ผมก็เลยอัพเป็นแบบนี้ แล้วเรามีอันนี้ที่จะทำให้เราไม่กระตุก แล้วเราก็ฟาดลงไปแล้วก็ได้คืน แล้วก็บินฟาดใหม่บินฟาดใหม่ได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดศัตรูมันเยอะนะ ต้องบอกก่อนถ้าศัตรูมันไม่เยอะมันก็ไม่เต็มหรอกครับ ประมาณนี้น่าจะเข้าใจได้ จริงๆแถวนี้ skill ก็ดีนะครับ ถ้าเกิดเราไม่อยากอันนี้เราอัพอันนี้ก็ได้ ที่ทำให้ skill เรารีเร็วขึ้นอีก 20 เปอร์นะครับ ก็จริงๆก็ work นะคะ อันนี้เอาจริงๆอันนี้ก็ work นะครับ ส่วนอันนี้ไม่ค่อย work ครับ บอกเลยอันนี้ไม่ค่อย work ก็คือไอ้ Jetpack Dash เนี่ย มันจะทำให้เวลาเราใช้ Jetpack Dash อ่ะ มันมี damage กับศัตรูด้วย ที่เราบินผ่าน เอาจริงไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่า Jetpack Dash มันเปลืองอะครับ เรา Jetpack มันมีชาร์จแค่ 2 แล้วส่วนใหญ่เราก็เอามาบินเพื่อเอามาทุบศัตรูเคลียร์มอนดีกว่านะครับ อย่า dash มัน ถ้าเขาไม่ buff ให้ cooldown มันเร็ว หรือ buff ให้ชาร์จมันเยอะกว่านี้ Jetpack Dash นี่คือไม่ได้ใช้หรอกครับ <laughs> เปลือง เรามาบินฟาดเคลียร์มอนดีกว่าครับ ช่วยทำ damage ดีกว่า มาในแถวต่อมา ก็ในแถวนี้ผมเลือกที่จะเป็นทำให้ท่าทุบมันแรงขึ้น 20 เปอร์นะ แต่ก็ชาร์จนานขึ้นอีก 25 เปอร์ ซึ่งเราต้องการที่จะบินขึ้นไปแล้วฟาดแล้ว confirm ว่าศัตรูมันจะตายหรือว่าสร้าง damage ได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเล่นใน PVE เนี่ย เราบินชาร์จอยู่กลางอากาศเราไม่ค่อยโดนศัตรูยิงหรอกครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่โดนเลยนะ แต่ว่าเราไม่ค่อยโดน ต้องบอกว่าเราไม่ค่อยโดนเฉยๆ ก็โอเคครับ skill นี้ทำให้ confirm kill ได้ ส่วน skill เนี้ยมันจะต้องใช้ Jetpack Dash หลบแบบ Perfect Dodge อะซึ่งมันอย่างที่บอกครับว่าชาร์จเราน้อย ถ้าเราใช้ไปแล้วมันไม่ติด Perfect Dodge อะมันก็ไม่ได้ damage ด้วยก็เลยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ skill นี้อะนะส่วน skill นี้ก็คือเราต้องฆ่าศัตรู เราต้อง finish ศัตรูก่อน ถ้าเรา finish ศัตรูเนี่ย ถ้าทุบเราจะแรงขึ้นอีก 25 เปอร์จริงๆก็โอเคนะครับในช่วงแรกๆ แต่ผมมองว่าอันนี้มัน confirm damage ดี ผมก็เลยอัพอันนี้เนาะอ่ะ มา unique skill skill เฉพาะ class นะ ก็คืออันแรกก็ jetpack จริงๆอ่ะผมอัพเป็นแบบนี้นะ แต่ว่า 2 อันเนี้ยจะอัพอันไหนก็ได้แล้วแต่ชอบ อันนี้ก็คือเวลาเราใช้ jetpack เนี่ย มันจะรีกระสุนให้เราเลย ทันที ไม่ว่าเราจะใช้กระสุนไปขนาดไหนก็ตาม พอเรากด jetpack ไม่ว่าจะเป็น jetpack dash หรือว่าแบบ jump jetpack ขึ้นไปอ่ะมันก็จะได้กระสุนเติมกระสุนให้เลยนะครับ ส่วนอันนี้มันจะสร้าง damage ให้กับศัตรูรอบๆรอบๆเวลาเราใช้ jetpack บินขึ้นไปนะศัตรูรอบๆก็จะโดน damage นิดหน่อยทำให้มันเขาเรียกอะไรทำให้ศัตรูมันสร้างจังหวะให้เราอ่ะให้ศัตรูมันกระเด็นออกอ่ะสร้างจังหวะให้เรา อันนี้ก็ดีครับ อันนี้ก็มีประโยชน์อยู่ในการแบบเอาชีวิตรอดนะก็แล้วแต่ชอบนะสอง skill เนี่ยแล้วแต่ชอบว่าอยากได้ skill ไหนนะ ส่วน skill นี้จริงๆ ถ้าอยากเล่น skill เนี้ยก็ต้องอัพอันนี้ครับเพราะว่ามันคือ perfect dodge ทั้งคู่ ใช้ jetpack dash ทำ perfect dodge จริงๆ skill มันดีครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเรา ไม่ สามารถที่จะไอ้นี่ได้อะไม่สามารถที่จะกด perfect dodge จากการใช้ jetpack dash ได้ทุกครั้งนะครับ มันไม่ค่อยคุ้ม เพราะว่าเราชาร์จเรามีแค่2ไงคือ skill เนี่ยถ้าเกิดเรากดได้ทุกครั้งอ่ะก็คือเราจะไม่เสียชาร์จเลยนะค่อนข้างดี แต่อย่างที่บอกครับว่า มันกดไม่ติดทุกครั้งอ่ะ ถ้าใครเล่นจนโปรแล้วกดติดทุกครั้งก็น่าอัพอยู่ครับ แต่ณตอนเนี้ยเท่าที่ผมลองเล่นอ่ะมันยากครับเพราะว่าไอ้ Jetpack Dash มันไม่สามารถที่จะ ทะลุไอ้นี่ได้ด้วยซ้ำอ่ะไม่สามารถทะลุมอนได้ด้วยซ้ำอ่ะ มันยากสำหรับผมมันยากไปหน่อย กับการ อัพอ่ะนะเพราะว่าถ้าอัพอยากถ้าอัพอันนี้ก็ต้องมาอัพอันนี้ด้วยและอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปอัพอันนี้อะไรเงี้ย ผมมองว่า เลือก2อันนี้ดีกว่า ที่จะต้องมาเลือกอันล่างนะที่มันใช้งานยากนะเพราะว่าอันนี้มันก็สร้าง damage รอบตัวสร้างจังหวะให้เราอันนี้ก็เติมกระสุนให้เลยก็ใช้งานง่ายนะ ก็ประมาณนี้นะครับ skill ก็น่าจะประมาณนี้ ยาวกว่าที่คิดนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ class Assault ส่วน class อื่นๆเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นลงลึกอะไรมากนะครับก็เอาตรงๆเลยก็คือโอ้แค่ class เดียวนี่ก็เหนื่อยแล้วนะกว่าจะตัน พอตันแล้วก็ต้องมาเก็บอาวุธเก็บอะไรอีก นะ class อื่นนี่ยังแทบไม่ได้เล่นเลยก็เล่นแต่ Assault นี่แหละเป็นหลักนะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็น หนึ่งใน class ที่ผมสามารถแนะนำได้นะก็เล่นไปเยอะนะ 20-30 ชั่วโมงได้เลยนะ class นี้ ส่วนตัวถ้าถามว่าเก่งไหม class นี้ผมว่าเป็น class ที่เล่นสนุกละกันใช้คำว่าเล่นสนุกละกันเพราะว่ามองว่าไม่ได้เก่งมากครับ class อื่นๆเนี่ยอาจจะมีประโยชน์กับ ปาร์ตี้มากกว่าใน PVE หรือว่า PVP นะ คือ Assault ถ้าเป็น PVP ผมว่าไม่ได้มีประโยชน์มากเลยใน PVP นี่ค่อนข้างด้อยกว่า class อื่นเลยต้องทำความเข้าใจ หนักกว่า class อื่นนะเพราะว่าวิธีเล่นมันแปลก กว่า class อื่นๆที่แบบแค่เดินไปยิงแล้วฆ่าศัตรูให้ได้นะสำหรับ PVP นะส่วน PVE เนี่ย มันเป็น class ที่ไม่ได้ทำ damage สูงมากขนาดนั้นถึงจะใช้ค้อนเป็นหลักก็เถอะมันเป็น class ที่ เน้นเคลียร์มอนตัวใหญ่เนี่ยครับมันเน้นเคลียร์มอนตัวใหญ่หน่อยเพราะว่ามัน parry เก่งนะสำหรับสายที่ผมเล่นมันผมเล่นแล้วผมรู้สึกแบบนั้นนะเพราะว่าเคลียร์มอนตัวเล็กอะยังไงก็สู้คนที่ใช้ปืน melta ไม่ได้อะ ยังไงปืน melta มันก็เคลียร์มอนเล็กเร็วกว่าครับเท่าที่ลองมานะ heavy เงี้ย heavy มันมี multi melta อย่างงี้ใช่ไหมมี tactical เงี้ย tactical ก็ใช้ melta ได้เงี้ยมันก็เคลียร์มอนเล็กเร็วกว่าเยอะเลยส่วนมอนตัวใหญ่อ่ะ Assault ก็เคลียร์ดีครับ เพราะว่าแทบจะไม่โดน damage จากพวกมอนแบบว่า Tyranid ระดับ Warrior หรือว่า สู้กับChaos Space Marine Thousand Sons อย่างเงี้ยก็แทบจะไม่โดน damage เลย เพราะว่าพอเราเข้าประชิดศัตรูได้มันเวลามันตีเรามาเราก็ parry ได้ทุกอย่าง นะครับมันก็เลยเคลียร์พวกมอนตัวใหญ่ได้ง่ายนะแต่พวกมอนเล็กๆกี้ๆเงี้ยก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าเราต้องใช้พึ่งท่าทุบที่มันช้าหรือไม่ก็ต้องบินขึ้นฟ้าเพื่อทุบลงมา ซึ่งเราก็มีแค่2ชาร์จเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ class นี้ โดยรวมก็เป็น class ที่เล่นสนุกครับ อาจจะไม่ได้เก่งมากกลางๆกลางๆเทียบกับ Heavy เทียบกับแบบว่า Vanguard หรือ Tactical ที่มันแบบว่าค่อนข้าง meta นะโดยความที่มันใช้ปืน Melta ได้นะ มันใช้ Melta Rifle ได้อะมันก็เลยค่อนข้างแรงค่อนข้างเคลียร์มอนดีอะไรเงี้ย เทียบกับพวกนั้นแล้ว ผมว่า Assault เป็น class ที่ ดูกลางๆไม่ได้เก่งเท่านะ ด้วยประเภทอาวุธที่เลือกใช้ได้นะเพราะปืนก็มีแค่2อย่างเอง ซึ่ง ตัว Heavy Bolter เนี่ยมันก็ดีสุดแล้วอะเพราะมันแรงสุดนะ ส่วนอาวุธระยะประชิดอ่ะจริงๆอ่ะเราใช้อะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ค้อนก็ได้ แต่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนปรับบิวหน่อย ซึ่งอันที่ผมสนใจก็คือหมัด แต่ว่ายังไม่ได้เก็บเลเวลเลย เพราะว่าเนี่ยแหละมัวแต่เก็บเลเวลค้อนนี่แหละ หมัดเนี่ยเป็นอันนึงที่น่าสนใจนะ ก็เดี๋ยวต้องลองเอามาบิวดูนะตอนนี้ก็เนี่ย อันนี้คือสมบูรณ์และที่ผมเล่นมานะ คือปืนอาจจะอัพยังไม่ครบก็จริง แต่ว่าจริง ๆ มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ มันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ก็ มันก็อัพเพิ่ม damage ขึ้นอีกนิดหน่อยแค่นั้นเอง นะสำหรับปืน โอเค เหนื่อย แต่ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นแนวทางให้ใครหลาย ๆ คนที่สนใจจะเล่น class นี้ กันมากไม่มากก็น้อยหรือเปล่านะสำหรับ class Assault นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิป Assault Build แล้วกันนะสำหรับ Warhammer Space Marine 2 นะครับผม ส่วน class อื่นๆเนี่ยจะเป็น class อะไร เดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตไปเก็บเลเวลแล้วก็ไปเรียนรู้การใช้ชีวิตสักนิดนึงนะเพราะว่า เล่น class นี้มาเยอะเอาจริงคือแบบเล่นมาซะจนแบบว่าเล่น class อื่นแล้วรู้สึกแปลกๆเลยเพราะว่าเล่น class นี้เยอะจัด <laughs> เล่น Assault เยอะจัด ผมเล่นทั้ง PVP PVE เลยนะ class เนี้ยเล่นเยอะจัดจนรู้สึกแบบว่าเวลาไปเล่น class อื่นแล้วรู้สึกแปลกเลย โอเค น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับใครที่อยากจะติดตามก็Subscribe นะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆได้นะครับ ก็ถ้าเก็บเลเวล class อื่นๆเต็มแล้วหรืออะไรยังไง หรือว่าบิวอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวก็อาจจะมีคลิปมาอีกนะครับ นะตอนนี้ก็เอาไปเท่านี้ก่อนละกันนะสำหรับ class Assault นะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เสียงกำลังจะหมดแล้ว โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ